วันนี้เราอยู่ที่พันสุขฟาร์ม อ้าว ป้อนอาหารแกะเหรอครับ
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
วันนี้เราอยู่ที่พันสุขฟาร์ม ชอบใหญ่เลยครับเด็กน้อย โอ้โห มีแกะดำด้วย โอ้ย ตกใจ มาแย่งของจากมือเลยเนี่ย ดูสิ ดูสิ
มากินได้ไหมจ๊ะ
น่ะแย่งไปแล้วก็ไม่กินเนี่ยดูสิ ดูสิแย่งไปแล้วไม่กินเนี่ย <laughs> เอาอะไร
เอาอีกไหม
แม่แม่เก็บแครอทหน่อย
มากินแครอท
เอาเอาขึ้นมาเมื่อกี้แกะแกะมันมาแย่ง อ้าวทารายังไงครับวันนี้
วันนี้เป็นยังไง
แกะตัวนี้มันจะมาแย่งอีกแล้ว ป๊าป๊าต้องยกตะกร้าขึ้นมาสูงเลย
อ่ะ
อ่ะเอาย่าป้อนแกะหน่อย
ไป แม่เอาย่าป้อนแกหน่อย
อันนี้เขาไม่กินลูก
อ่ะป้อนแล้วนะแม่ป้อนแล้วนะ
แม่ป้อนแล้วนะนี่นี่นี่ดูแม่ป้อนนี่ ดูแม่ปีใหม่ป้อนนี่ ยังไง นี่
ใครเอาใครเอาใครเอาอันแกะอันแกะ
แกะเขากินหญ้าเนเปียนะครับดูเด็กดื้อดิ เด็กดื้อต้องโดนเลยคะ
อ่ะอันนี้ใช่ไหม อ่ะลองเขาดูว่าเขากินไหม
เขากินไหม
เฮ้ย
อ้าวกินด้วยอ้าวหล่น
กินเหรอ อีกไหมคะ อีกไหมคะ
อือหือ มีหลายตัวเลย
เอายายอ่ะ
นี่ครับ จำเลยครับ มาอีกแล้วครับ
เอาอีกไหมลูก อุ้ย ไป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 ให้วัวไปไปให้ม้าไป
บาย นี่ครับไม้อยู่ตรงนี้ เราสามารถเอา แครอท มาให้ม้าตรงนี้กินได้เป็นม้าแคระนี่ครับมายืนเรียงรอทารากันสามตัวเลยครับ หิวกันใช่ไหมครับ
ระวังนะ ระวังนะพ่อมันเตะนะ
อ่ะยายเอาอันนี้ให้หลานให้ม้ากินหน่อยครับ
ใกล้ไม่ได้นะ เดี๋ยวเขาบึก
เข้าปากแล้วปล่อยเลยนะครับ
เขาบอกเข้าปากแล้วรีบปล่อยเลยครับ ร้อนตัวนะ อ่ะ หนู ตัวนะ
อ่าทารา
ด้านในยังมีม้าอีกนะครับ
ด้านในมีอีกเหรอคะ
อ๋อด้านในก็มีม้าอ๋อ ไปด้านในก็มีม้าอีกครับ นี่ เราสามารถขี่มันได้ใช่ไหมครับ อืมรอบละเท่าไหร่ครับ
ถ้ารอบใน ห้าสิบบาทครับ รอบนอกหนึ่งร้อยบาท
อ๋อรอบในก็คือที่เหล็กตรงแดงๆตรงนี้ ห้าสิบบาทแต่ถ้าวิ่งรอบนอกก็คือหนึ่งร้อย โอเค
พี่ธาราไม่เดินเหรอ พี่ธารามาเร็ว ให้ยัง
ให้ไปแล้วครับ
โอ้โห เก่ง
ยายให้หมดเป็นถุงนึงแล้วครับ
เลยจับ
เขาบอกว่าข้างในก็มีม้า ไปครับนี่มีบ้าน มีบ้านเล็กๆใหญ่ๆเต็มไปหมดเลยครับ
เราพามาชมบรรยากาศตอนนี้ตอนเย็นละ
ตอนนี้ประมาณสี่โมงเย็น
ลมมี ไป
นี่ครับ
เอาไปต่อไปต่อไปต่อ
ทาราครับไปให้อาหารม้าข้างในลูกไป
ข้างในก็มีอีก ข้างในก็มีอีกไป
ข้างในก็มีม้าลูก
นั่งก่อน ข้างในก็มีอีก นั่งเลยลุง ไป
ทาราบ๊ายบายกล้องหน่อยเลยครับ
บาย โอ้
อื้อหือ นี่มีน้ำพุด้วยน้องๆนี่เขามีลานยิงธนูด้วยนะตรงเนี้ย
อันนี้ลานจำลอง
ลานยิงธนู ไปเดี๋ยวเราไปดูกระต่ายกันต่อจ้า อ่าเรามาถึงบันนี่คอตเทจแล้ว เข้าไปข้างในกันเลยครับ โอ
นี่พี่ธาราชอบ
้
นี่นี่นี่แอบตรงนี้สองตัวนี่
นี่พี่ธาราเขาชอบ แรบบิท
ไปเดิน เอา walk walk ไป กลัวไหมอ่ะ กลัวไหมอ่ะ
ธารากลัวไหมครับ
เอาไปไปดูไปดูไปดู อันนี้กินอยู่หรือเปล่าจับได้ไหมคะ
โอ้ย ตกใจ
เขาไม่เห็น
มองไม่เห็นเหรอเนี่ย
จับได้นะคะ จับได้อ่ะ
เอาอาหารให้หน่อยครับ ฝากไว้ก่อนนะ ครับ นี่นะครับ อาหารกระต่าย ห้าสิบบาท อาทาราม
อ่ะเอาให้เขาเอาให้เขา
แม่เอาไม้หนีบ
อ่า อันนี้ให้เขา
อ่า
เป็นไหมใช้เป็นไหมเอาตัวไหน
เอาตัวไหนลูก
อ่ะมาละมาละ
พี่เขามาแล้วเร็ว
อ่ะมาละอ่ะแม่สอนข้างขวา มาอ่ะ อ่านี่
เฮ้ย มาแล้ว
เขาเลย เย้ นี่มาแล้วมาแล้ว
นี่มาแล้ว
มาแล้วอ่ะ เขาไม่เห็น อ่ะ
เขาไม่มากินของธารากันเลย
นี่ ถ้าเราจับได้นะ
ธาราจับพี่เขาได้นะลูก
เดี๋ยวแม่จะให้อันนี้อ่ะ อ่ะให้ อ่ะ โอ้เก่ง ระวังตกหลุมนะ อ่ะไหนเราลองให้อันนี้ดู ลองให้อันนี้ดูลูก ลองให้พี่เขา อ่ะ อ้าวอย่าเพิ่งแย่งค่ะ อ่ะ พอเราดูนะพอเราดูนะ
ธาราครับธาราครับดู
แม่จะให้แล้วนะ โอ้ย น่ารักไหม
นี่มาหาธาราแล้วนี่ พี่เขามาหาธาราแล้วนี่
อ่ะ
ธาราเอาให้พี่เขาเร็ว อ้าว แล้วโยนแบบนี้แล้วใครเขาจะกินของหนูล่ะครับ
อ้าว
อ้าว
อ้าว เขาหนีกันหมด มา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 
ป้อนแล้ว
ธาราไปหาแม่ไป
มาเก้าอี้เด็กมาลูก เนี่ยคุณท่านมาอีกสองตัวแล้วนะ ไปเร็วไปตรงนู้นสามตัวแล้ว มาตรงนี้เพียบเลย มาเร็วแม่อยู่นี่ มาเลยช้าๆหน่อย เอาเหรอ นั่งเหรอ อ่ะแม่ลุกให้อ่ะ อ่ะนั่งอ่ะ
อ่าธาราป้อนอาหารพี่เขาหน่อยลูก
แม่ว่าพี่เขาน่าจะอิ่มกันหมดแล้วมั้ง นี่ดูนะธาราดูนะธาราครับ
ธาราดูแม่
น่ารักมาก ตาเป็นสีแดงด้วยนะ
มีเด็กยกเก้าอี้แล้วครับ ตอนนี้เด็กยกเก้าอี้แล้วครับ
ไม่กินแล้วอิ่มแล้ว
ยังไงครับน้อง น้องให้อาหารกระต่ายไหมครับ
ไม่กินแล้วอิ่มละ เอาละ น่ารักเนาะ อ่ะ ให้เขา เก่งมาก
ธาราครับ สนุกไหมลูก อุ้ยธาราพี่เขารอข้าวจากธาราอยู่นะ
เขารอข้าวหนูอยู่นะ
เอาข้าวให้พี่เขาหน่อยเร็ว ไป เราจะไปป้อนอาหารม้ากันต่อนะครับ
ไป
ไปเลยครับ
ดูดิ
นี่มีม้าตัวใหญ่ด้วยครับเด็กๆ
บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีมาก อากาศร้อนก็จะร้อนหน่อย
อากาศร้อนแต่แดดไม่ได้ร้อน
แต่แดดไม่มีเลยครับ นี่ เรามาถึง ม้าแคะอีกคอกหนึ่งแล้วครับ
อันนี้คืออาหารเขานะ
อันนี้เขาดุไหมครับพี่
ให้ตรงไหนได้มั่งคะ นี่นะ
อ่า ให้แม่ให้
เห็นไหม
มีเกเรบ้างครับ ม้าแถวนี้
อย่ากินอย่ากิน
แล้วเราก็ให้ทาราป้อนเองครับ
สุดยอดกลัวไหมคะ ตรงไหน อ่ะ มา มาอันนี้ อันนี้ อันนี้คนละสี
นี่ อุ้ย ทำไมอันนี้สีสวยจังอ่ะ อันนี้มันเป็นสีของเขาเหรอพี่ สีสวยมากเลยอ่ะ
โอ้อันนี้อันใหญ่อะ
เหมือนเขาตัดผมด้วยนะเนี่ย ใช่ไหม
ที่ตัดผม
<laughs> อืม ถ้าเด็กๆจะให้อาหารม้า ต้องให้ผู้ปกครองช่วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
โอเค เพราะว่าพี่ม้ากัดแรงมาก
ออกมาโดน โดนปากม้านิดนึง เอาอีกเหรอ อ่าธาราให้ไหม
สบายให้พี่เขาไหม
น้องธาราให้พี่เขาหน่อย น้องธาราจับยาวๆ อ่า เก่งมาก
อ้าวหล่น
พี่เขาก็อยากกินนะน่ะ เอาอีกอ่ะ เอาอีก อันนี้อันเล็กๆมามาต้องเป็นคนให้ เพราะว่าอันตรายมาก
อันนี้อาหารเราเหลือจาก
กระต่าย เพราะเมื่อกี้กระต่าย
กระต่ายเมื่อกี้
เขาบอกคนเยอะมาก
ตอนนี้กระต่ายกินจนพุงกลางไปหมดแล้วครับ
ดู เฮ้ย
หมดแล้วลูก
สุดท้ายแล้วนะ สุดท้ายท้ายสุดแล้วนะ สุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับ โอเค
โอเค
ไป
งั้นวันนี้เราจบกันแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย ลาบ๊ายบายแล้วครับ
ง่วงนอนแล้วบ๊ายบายค่ะ
<laughs>